ดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแล้วครับ งานนี้ ลูกพี่ใหญ่วิ่งตามตูดเสียหนึ่งมาเลยครับ นี่ครับตาโลมาแล้วนี่ครับรีบแซงเลย เพื่อจะขึ้น ไปเทียบรถแมคโครเสียหนึ่งครับ ตามไปติดๆเลยตายแล้ว เสียหนึ่งโดนตำรวจไล่ซะแล้วครับ ยังไงเนี่ย มายังไงเนี่ย ตายแล้ว เขาไม่รู้หรือไงว่าเป็นทีมงานสอแสงทอง นะครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เสียหนึ่งเอาแล้ว โดนลูกพี่ใหญ่ไล่ตามตูดแล้ว โอ้ยหาเงินซื้อเลขวะเนาะลูกพี่ <laughs> โอ้โหน้ำท่วมเต็มเลยครับแถวนี้น้ำเต็มทุ่งเลย นี่ หลังจากฝนตกเมื่อวานครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทาง เลี่ยงนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ถนนเส้นบ้านหนองยาวเขาไอ้นี่นะ เขาทำทางใหม่อยู่ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะเส้นทางครับ ปัญหาคือ ทำไม ตาโล่ถึงวิ่งตามเสียหนึ่งครับ <laughs> เอาละสิเอาละสิ พี่น้องเอ้ย นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ฮะนี่ ดูเขาจะตีไฟเลี้ยวตามไปไหมเขาจะไปทางไหนเอา โอ้ มาเลยครับตามไปเลยโอ้ย มึงเสร็จกูแท้มึงเสร็จกูแท้บักนี่แมคโครคันนี้มึงเสร็จกูแท้หุ่นเลย เขาจะจ้องไว้แล้วครับ ขี่ตามตูดเลยอ่ะ โอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดแห่งวันครับวันนี้ เอาอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมจอดซะล่ะ ทำไมจอดซะล่ะ กำลังเล็งอยู่ครับเล็งอยู่เฮ้ยมันจะไปไหนวะ มันจะไปไหนวะเมื่อกี้จะตามมาแล้วครับ แต่ว่าเสียหนึ่งไม่ยอมจอดครับ เสียหนึ่งไม่จอดใครจะไปจอดแล้วเนาะ จอดไปก็โดนนี่ครับ นี่จอดรอเชิงครับอยู่ข้างหลังครับดูเชิงอยู่ดูเชิงอยู่ ดูนะดูนะ จะตามมาไหม ตอนนี้จอดดูเชิงอยู่ครับผมมองกระจกหลังเลย เขาก็ อันนี้เราก็ถึงทางออกหนองยาวครับ เนื่องจากว่าเข้าทางหลักสามแยกใหญ่ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาทำถนนครับ เขาทำถนน เดี๋ยว มันมาไหมตามมาหรือเปล่า คือนี่แหละครับนิสัยแล้วก็ข้อเสียของ ผู้ใช้ข้อกฎหมายเนาะ เราก็ไม่ได้เอ่ยระบุนะ เราไม่ระบุเราไม่เอ่ยนะครับ อย่างเราไม่ได้พาดพิงใครนะ <laughs> นี่ครับเมื่อกี้ตามมาเลยตามมา กะว่าจะ ยังไงก็ได้แน่นอนนะในความคิด แต่สรุปแล้ว คือ เหยื่อไม่ยอมหยุดวิ่งครับ มันเป็นเหมือนเสือลากกวางอ่ะ ถ้ากวางวิ่งสู้ฟัดอ่ะวิ่งไม่ยอมหยุดอ่ะ เสือก็เหนื่อยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัว เสือเยอะกว่า <laughs> แต่อันนี้น้ำหนักกวางเยอะกว่าครับแต่กวางไม่ยอมหยุดวิ่งครับ กวางไปอย่างเดียวครับ นะ นี่คือไปอย่างเดียว ผลสุดท้ายแล้วก็เสือก็ถอดใจครับ นี่ สรุปแล้วก็คือรอดตัวครับผม เสียหนึ่ง ไม่ต้องเสียค่าน้ำนะ <laughs> ก็ต้องเสียค่าลอตเตอรี่เพราะว่า เขามาหาเงินค่าลอตเตอรี่เสียจะไปซื้อลอตเตอรี่มืออื่นเลขสิออก <laughs> นี่ครับ ก็ไหวพริบใครไหวพริบมันครับของอย่างนี้ ว่ากันไม่ได้ครับ ถ้าเรากล้าๆกลัวๆแล้วเราไปหยุดชะงัก ให้เขาได้เรียกเราจอดได้ เราก็ต้องยอมจ่ายเขาครับแต่ถ้าเรา ไปเรื่อยๆเราแบบ ทำเป็น หมาเมินนะมองไม่เห็นนี่ ถ้าเขาจะเอาจริงเขาก็ตามเรามาเรื่อยๆเองแหละแต่ถ้าเขาไม่คิดจะเอาจริงเขาก็ตามมาเท่าที่ตามมาได้แล้วก็เขาก็ขี้เกียจตามนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ารถแมคโคร มันอยู่โซนไหนโซนไหนเป็นของใครของใครนะครับ นะ เพราะว่า อย่างเส้นทางแถวอำเภอเดชนี่ทีมงานส.แสงทองเขาก็จ่ายอยู่แล้วนะครับ เขาก็เสียค่าบำรุงทนุบำรุงสถานที่ทนุบำรุงเส้นทางอยู่แล้วนะครับ นะ อันนี้ เล่นขับจี้ตูดเลยอ่ะแบบแซงพวดพวดพวดขึ้นมาเลยอ่ะคือจี้จะให้ถึงแมคโครอย่างเดียวมัน โอ้ อย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ แต่ก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเอ้ยตามมาอยู่นี่ว่า ตามมาพี่น้องมันตามมาครับ ตามมาตามมา เฮ้ย นู่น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 ตามหลังมาแล้ว อยู่ข้างหลังผมนี่ครับนี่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  อยู่ข้างหลังผมนี่เองนึกว่าไม่มาพี่น้องตามมาตามมา เฮ้ยงานนี้ ดูนะดูนะว่า คลิปนี้น่าจะยาวครับ เดี๋ยวผมจะไม่ปิดคลิปนะ จะรอดูสถานการณ์ โอ้เห็นเทรลเลอร์ก็น่าจะรู้แล้วนะของอย่างนี้ ไม่จำเป็นต้อง ตามมาทักทายกันขนาดนี้ลูกพี่คุ้มครองเหรอครับ <laughs> อันนี้ครับเสียหนึ่งก็อันนี้ครับอยู่ข้างหน้านะ ก็มีหน่วยคุ้มกันอยู่ข้างหลัง <laughs> มาดูกันนะครับว่าตอนนี้ก็จะเข้าปั๊มน้ำมันนะครับจะเข้าปั๊มน้ำมันแล้ว ผมจะดูพฤติกรรม ว่าเขาจะตามเข้าไปไหม เพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยวผมจะอ้อมนะ ผมจะอ้อมเข้าไป แล้วก็ เราจะไปถ่ายมุมกว้างนะครับถ่ายมุมกว้างเอา ว่าเขาจะเลี้ยวตามเข้ามาไหมนะครับ นี่นะพี่น้อง อันนี้ตอนนี้อยู่ในปั๊มบางจากครับบ้านหนองยาวครับ ไหนอยู่ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วเมื่อกี้ตามตูดผมมาครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวลงไปหาเสียหนึ่งกันครับเอาลูกพี่ไปใช้แล้วล่ะ น้ำก้นแท้แหล่แท้แหล่มาว่าหันนี่ ฮะ
ไป
นี่ครับเดี๋ยววันนี้เสียหนึ่งจะไปทำงานทอย ก็
ดูก่อนดูงานก่อน
ครับไปดูก่อนเพราะว่าถ้าไม่อะไรถ้ามันทอยคันเดียวได้ผมก็จะเข้าบ้านเพราะผมรู้สึกมึนหัว หน้ามืดตะเสาตื่นมาลมตึงเลย นี่ครับ ไปเกี่ยวข้าวนาปังมาครับเนี่ย รถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ เดี๋ยวไปสอบถามดูสิ ไปเกี่ยวข้าวใช้มานี่ โอ้ คูโบต้า70ครับ เกี่ยวข้าวนาปังแล้วบ่ ไล่เท่าไหร่นาปัง
500ครับ
ไล่500โอ้ได้ดีก็อยู่พี่มุ่นตัวนี่ <laughs> มันบ่หลายเนาะ มันกระเทินนะ หมดแล้วบ่ ใกล้แล้ว เพราะว่ามันก็สิลงนากันแล้วเนาะ ไถก็ได้ มันก็บ่หลายปานใดดอก โซนบ้านเฮาเนาะ ของอ้ายบ่ออกเลย เขาเจ้ามาบอกก็บ่ออก มันกระเทินนะ มันเมื่อยย้ายรถมันไกลกัน นี่ครับ เกี่ยวข้าวนาปังไร่ละ 500 บาทครับผม โอ้ สายพานเตรียมไว้เต็มเลยเด้อ <laughs> รถอยู่ไส อยู่หนองยาวเฮานี่บ่ เออ ไป <laughs> ฮะ อ๋อ ว่าถามเพิ่นซื่อว่าเกี่ยวไร่เท่าใดซั่นดอก <laughs> ไปแล้วครับ ทีมงานรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าเรา นี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็รอดตัวไปครับ เสี่ยหนึ่งครับ พี่บูลสายล่องเมื่อกี้ ลูกพี่ไล่ตามตูดมานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เขาก็แกล้งวิ่งผ่านโฉบไปเฉยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะ พี่น้องนะ